สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาววิว Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมา บอกข่าวกับน้องป .3 ที่จะขึ้นป .4 นะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะขึ้นป .5 แล้วไง ก็จะมาบอกว่าอุปกรณ์ที่ต้องใช้ในตอนป .4 นะ ก็จะอยู่ในกล่องนี้ของเรานะ เราเตรียมไปใช้ป .5 ด้วยแหละนะคะ ก็จะเปิดให้ดู เป็นกล่องดินสอเชลดอนนะ อันนี้นะคะก็จะเป็นปากกาหมึกซึม กล้องไม่ยอมโฟกัส แล้วนะกล้องมันไม่ยอมโฟกัสอะ โอเคนี่นะคะ แต่ว่าเราทำหล่นหมึกมันก็เลยเต็มฝาเลยนะ สวยมาก อันนี้เราซื้อมาเป็นเซ็ต ก็หลอดหมึกนะคะ หรือว่า หลอดหมึกนะ หรือว่า จะใช้เป็นหมึกขวดอย่างนี้ก็ได้นะคะ เราซื้อมา27 บาทนะ แต่ระวังแตกกันด้วย ก็มีปากกาแดงค่ะของ M&J นะเราไปซื้อมาจาก C1 ก็ปากกาน้ำเงินค่ะ ก็จอลลี่ไว้ลบปากกาหมึกซึมนะคะ ดินสอ 2-3 แท่ง เพราะว่าเราเริ่มไม่ได้ใช้เลย ก็ปากกาสปีดบอล 3.5 นะกับปากกาสปีดบอล 2.0 นะคะ แล้วก็ปากกาดำปากกาตัดเส้นของรีเพนนะคะ ยางลบนะคะ แล้วก็ที่ดูดหมึกไว้สำหรับดูดหมึกอันนี้นะ แล้วก็ อันนี้เราทำเตรียมไว้ติดพวก ปากกา อะไรประมาณนั้นนะคะ ก็วันนี้มีแค่เท่านี้นะ ก็ ขอบอกไว้ด้วยว่ามันต้องใช้จริงๆนะ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย